นี่ค่ะ ป่นปลาโบราณ กินกับส้มผักแป้น ส้มผักกาด ที่ป้าเฮ็ดไว้คลิปที่แล้วค่ะ แซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับป้าพูน ป้าพูนสิพามาเฮ็ดแจ่วปลาโบราณโบราณค่ะ สมัยปู่ย่าตายายพู้นล่ะค่ะ เฮ็ดแจ่วปลา ป่นปลาแบบง่ายๆ ค่ะ หม้อตั้งไฟใส่น้ำแล้วก็สิใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด น้ำปลาแดกค่ะ น้ำปลาร้า นัวๆ ค่ะ เลยค่ะ เป็นหยังสมัยโบราณคนอีสานปู่ย่าตายายเพิ่นเป็นหยังพาเฮ็ดอาหารเฮ็ดกับข้าวง่ายๆ เพิ่นบ่ได้ทุกข์ยาก ยากจนปากทุกข์ยากบ่มีกินเด้อค่ะ เพิ่นมี เพิ่นรวยอยู่ เพิ่นมีทุกอย่างเพียงพอ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนขยันค่ะ เพิ่นต้องพาลูกหลานเฮ็ดอาหารกินง่ายๆ ได้กินไวๆ เพราะว่าเพิ่นฟั่งเฮ็ดเวียกค่ะ ฟั่งไปเฮ็ดงาน สมัยก่อนบ่ได้จ้างได้หยัง เฮ็ดเอาเอง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดเอาเอง ปลาก็หาได้จากนานะคะ บ่ได้ซื้อ พอเพียงค่ะ เพิ่นบ่ได้ทุกข์ยากเลยค่ะ แต่ว่าเพิ่นเอาความรวดเร็วสะดวกสบาย ก็ต้องฟ้าวไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานค่ะ หม้อเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไป มื้อนี้ใส่ปลาดุกค่ะ ใส่ปลาอื่นก็ได้ค่ะ ทีนี้ปลาที่ต้มใส่น้ำปลาร้าก็สุกแล้วเด้อค่ะ สุกแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ตักออกมาปรุงค่ะ ง่ายๆ แซ่บๆ ค่ะ ตักปลาออกมาใส่ถ้วยเลย พ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาพากินแบบนี้ค่ะ เพิ่นบ่ได้ทุกข์ได้ยากเด้อค่ะ เพิ่นเอาความสะดวกสบาย ความรวดเร็ว นะคะ ตักน้ำปลาร้ ออกมาใส่ หอมค่ะ เสร็จแล้วเครื่องปรุง เครื่องปรุงของเฮากะสิมีพริกป่นค่ะ ใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ มักเผ็ดก็ใส่หลาย แล้วก็ใส่หอมผักชีที่หั่นไว้ค่ะ ใส่ลงไป ยามอากาศหนาวแบบนี้ มีมะกอกค่ะ บีบมะกอกลงไปเลยค่ะ แซ่บค่ะ บีบมะกอกลงไป ก็สิได้ป่นปลาแบบโบราณโบราณแซ่บๆ ค่ะ นี่ค่ะ อร่อยรวดเร็วค่ะ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บแซ่บ